ฝากแห่งใจทางนี้ไปที่อุบลข่าวน้ำไหลมาท่วมท้นสาวอุบลเจ้าอยู่จังได้ นี่ลายอายเด้อเมื่อเปิดเจออย่าเผลอตกใจ เขาเคยแลกเบอร์กันไว้ มืองานบุญเข้าพรรษา น้ำออกแกง ฝนแห้งสุมือสันติ โซเชียลเขาแชร์วันนี้ข่าวทีวีว่าท่วมหนักหนา อายขายากการมาบ่ได้ห่วงหลายแก้วตาน้ำท่วมเฮือนเจ้าบ่ลามีเวลาสิฟ้าวมาเจอปีนกระเป๋าถอดเงินร้อยของคนดินดินสมทบบัญชีอายบินบันลือลิดน้ำหมูอยู่เด้อ ถึงบ่ได้มาก็บ่ได้ป่าห่วงหาเสมอ ผู้สาวอุบลอย่าเมอหูไว้เด้ออายคิดฮอดแหงฝากดวงใจ ดวงนี้ไปที่อุบลอีกครั้งที่ต้องอดทนพี่น้องอุบลสู้บ่เปลี่ยนแปลง น้ำท่วมบ้านเฮือนแต่บ่ท่วมหักเฮาดอกคำแพงสาธุพ่อใหญ่อินแปงช่วยเบิ่งแงงผู้สาวอายเด้อ ปีนกระเป๋าถอดเงินร้อยของคนดินดินสมทบบัญชีอายบินบันลือลิดน้ำหมูอยู่เด้อ ถึงบ่ได้มาก็บ่ได้ป่าห่วงหาเสมอ ผู้สาวอุบลอย่าเมอหูไว้เด้ออายคิดฮอดแหงฝากดวงใจ ดวงนี้ไปที่อุบลอีกครั้งที่ต้องอดทนพี่น้องอุบลสู้บ่เปลี่ยนแปลง น้ำท่วมบ้านเฮือนแต่บ่ท่วมหักเฮาดอกคำแพงสาธุพ่อใหญ่อินแปงช่วยเบิ่งแงงผู้สาวอายเด้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT รวมใจนะคะ วันนี้วันพุธที่ 12 ตุลาคม 2565 ค่ะ อยู่กับพี่ถนอมอ่อนเกตพล และก็เอสิริสวภาเอกเยี่ยมสินค่ะ สวัสดีค่ะพี่ถนอมค่ะ
สวัสดีครับน้องเอกครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้เริ่มต้นรายการด้วยการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเจอน้ำท่วมอยู่ เรียกว่าหลายเดือนแล้วค่ะพี่ถนอม
ครับ
ด้วยคนเพลงของครูสลาคุณวุฒินะคะ
ครูสลาคุณวุฒินะครับท่านได้บรรจงแต่งเพลงนี้ก็ในฐานะคนอุบลเนี่ยเนาะ นะครับถ้าทุกครั้งที่มีน้ำท่วมใหญ่ก็จะมีบทเพลงจากครูสลา หนึ่งเพลง
ค่ะ
ตอนปี54ก็น้ำท่วมบางบัวทอง
ใช่
จำได้ตอนนั้นบทเพลงครูก็ดังเหมือนกันนะครับแล้วก็มาคราวนี้ก็เป็นการส่งใจไป
ใช่
ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็จัดทำโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต2จังหวัดอุบลราชธานี
ได้ค่ะ
ก็ตัดต่อคลิปนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ถูกต้องค่ะรวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากเขานะคะแต่ว่าเราก็ส่งกำลังใจให้กันได้ด้วยภาพที่เห็นฟ้องอยู่แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ปกติธรรมดานะคะเป็นน้ำท่วมเรียกว่าน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่อุบลราชธานีแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานด้วย
ครับ หลายพื้นที่ที่น้ำท่วมมิดหลังคานะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้น้อยๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าย้อนไปเมื่อปี 2562 ตอนนั้นพายุโพดุลใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
นะครับก็ท่วมหนักท่วมใหญ่เสียหายกันเยอะนะครับพอ 63 64 รอดมา 65 โดนอีก นะครับอีสานก็จะโดนไปในลักษณะนี้ไม่ท่วมก็แล้ง
ค่ะ
ใช่ไหมก็จะทำให้ ไม่จนได้ยังไงล่ะเนาะ
มันก็จะเขาเรียกว่าอุทกภัยนะคะแล้วก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติเล่นงานอยู่ตลอดเวลา
อย่างนี้แหละที่ทำให้คนต้องอพยพ
ก็เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงกันเพื่อที่จะหางาน
หนีเข้าเมืองไปขายแรงงานเพราะว่าทำมาหากินทำการเกษตรก็ไม่ได้นาล่มจมเสียหาย
ใช่ ค่ะพี่
นะครับจะทำในช่วงที่ไม่ล่มไม่จมไม่มีน้ำก็ไม่มีก็เป็นภัยแล้งต่อไป ก็ส่งกำลังใจให้กับบทเพลงนะขอบคุณคุณครูสลานะครับที่ได้บรรจงแต่งเพลงนี้นะครับเพื่อซึมซับน้ำตาพี่น้องที่ประสบภัยกันอยู่นะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับ